โบต้าบ้านดุงนะครับ เมื่อนี้นะครับเป็นวันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ แปด พี่น้องครับ เดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับเนาะ ช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงบ่ายๆผมได้ พา เอฟ ซี นะครับมาชมรถ พอดี อ่ามีลูกค้าโทรมาถามผมว่า เซลเกมไม่ถามไม่ได้ว่าซั่นนั่น ปีใหม่นี่ ฟรีดาวน์ได้บ่รถมือหนึ่งนะครับ <laughs> เพิ่นนึกว่าเพิ่นนึกว่ามันเหมือนไปกับปีเก่านะครับ เพราะว่าปี หกแปดฟรีดาวน์นะครับเนาะว่าสิเป็นรุ่น L สี่ศูนย์สองแปด L ห้าสองสองแปด ได้ถามว่าปีนี้นี่ ปีสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนี่ยฟรีดาวน์ได้บ่ ได้คือเก่านะครับ ราคาบ่เปลี่ยนแปลงเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องมึงนะครับเนาะ ครับผมครับเพิ่นมาจองกันครับเนี่ย มาจากอำเภอสว่างแดนดินสกลนครนะครับมาจองมือ เอ่อนี่แหละครับวันที่แปดเลยนะครับนี่เพิ่นมาจองวันที่แปดเลยนะครับผมเนาะนี่ฟรีดาวน์กันครับ นี่ครับรุ่น L สี่ศูนย์สองแปด ครับพี่น้องครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับถูกบริการดีมีอะไรพบคูโบต้าบ้านดุงนะครับพี่น้องสามารถคอมเมนต์ได้ โทรสอบถามได้ตามเบอร์นะครับเนาะนี่ นะครับรถเฮาก็จะจอดไว้เรียงสินะครับ พี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับเรียงไว้ เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นบ่เข้าใจนะครับนึกว่า อ่าปีใหม่มาเพิ่นสิเปลี่ยนโปรบ่อิหยังสิบ่นะครับเพิ่นยังบ่ทันได้เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโปรโมชันฟรีดาวน์ยังได้อยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็ราคายังบ่เปลี่ยนแปลงพี่น้องราคาเดิมอยู่นะครับผม อ่าพี่น้องท่านใดสนใจก็ทัก ไลน์เข้ามา คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเข้ามานะครับกดตามเบอร์ในเพจนะพี่น้องเนาะมันมีปุ่มกดอยู่นะครับเราสนใจในเราก็ ฝากเบอร์ฝากหยังไว้ให้ทางร้านเราโทรกลับได้มีแอดมินคอยสอบถามอยู่นะครับเด้อนะครับสำหรับ L สี่ศูนย์สองแปด แล้วก็ L ห้าสองสองแปด นะเดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างชมเบิ่งรถนะครับรถมือหนึ่งนะครับนี่ครับ เพราะว่าเซลเกมไลฟ์สดหลายสองทางนะครับเนาะ เอออยากให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันบ่ว่าสิเป็นมือหนึ่งมือสองนะครับ อ่ามือสองเฮาก็ยังดาวน์ได้ผ่อนได้เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเพิ่นก็มาจองนะครับ ลูกค้า อันนี้เพิ่นมาจองวันที่ห้านะครับเนาะคันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านนี้ก็จะเป็น L ห้าสองสองแปด พี่น้องครับ นี่ครับ พี่น้องสามารถแคปหน้าจอเบอร์โทรก็ได้นะครับเด้อที่เซลเกมไลฟ์สดนะครับผม ถูกบริการดีมีอะไรครบคูโบต้าบ้านดุงของเรานะครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 หก สอง สี่หรือโทรหาเซลเกมโดยตรงก็ได้ เบอร์โทรศัพท์ก็ตามหน้าเพจครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่นะครับเด้อนะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยครับผมครับ เอาไปใช้ก่อนแล้วผ่อนทีหลังนะครับเอาไปใช้ก่อนแล้วผ่อนทีหลังได้ แบบสบายๆเลยนะครับผม เพราะว่าอยากให้พี่ให้น้องเราได้ไปใช้นะครับ แต่ก่อนนี่คันเว้าเรื่องรถนะครับเนาะมันก็จะต้องดาวน์นะครับเราค่อยสิสามารถเอาไปใช้ได้ซุมื้อนี้ฟรีดาวน์โอ้พี่น้องนะครับนี่ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปด ปีนะครับเด้อนะครับผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปด ปีเลยนะครับ บางท่านบ่เข้าใจว่าเอ๊ะ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอ พี กับ แอล สี่ ศูนย์ สอง แปด มันแตกต่างกันจั่งใดนะครับกะสิมีแนวแตกต่างหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นหนึ่งนะครับเพิ่นดีไซน์ตัวกระจังหน้าหรือ front guard หน้าเราเป็นรูปแบบโฉมใหม่ระบบไฟ แอล อี ดี นะพี่น้องเนาะนี่ครับนะครับแล้วก็เบาะกระชับขึ้นครับส่วนมากเป็นไฟ แอล อี ดี สปอตไลท์หลัง แอล อี ดี นะครับอ่านี่ครับระบบเกียร์ก็จะเป็น Synchro Shift พี่น้องครับอืม Synchro Shift คันเป็นรุ่น แอล ห้าสองสองแปด Synchro Shift บ่ต้องบ่ต้องหยุดรถนะครับเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ได้เลยนะครับเนาะคันเป็นรุ่นตัว แอล ห้าสองสองแปดนะครับเด้อนี่ครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆนะครับย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆนะครับฟรีดาวน์ได้เลยครับรุ่น L นะครับเนาะแต่ว่ารถมือหนึ่งนี่เป็นเงินดาวน์ที่ต่ำมากๆนะครับบ่ว่าสิเป็นรุ่นใหญ่เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งบ่ได้ดาวน์แพงนะพี่น้องเด้อดาวน์ถูกๆนะครับนี่ประมาณนี้อาอันนี้เราเอามาจอดเรียงไว้ให้ลูกค้าเข้ามาชมได้เลยนะครับสำหรับ แอล ห้าสองสองแปด นี่ครับพี่น้องครับฟรีดาวน์ไปเลยราคาแพงปานใดบางคนถามผมนะครับตัวรถบวกใบดันดินคือใบผานหน้ามันเราเอิ้นครับเนาะผานห้าหรือผานหกก็ได้นะครับแล้วก็โรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับอันนี้สำหรับรถรุ่น L ผ่านไปแล้วอันนี้เป็นรุ่น B นะครับ บี ยี่สิบเจ็ด สี่สิบ เอส ตัวนี้จะเป็นรถใบดันดินหน้าแล้วก็โครงกันอ้อย สามแสน กว่าบาทพี่น้องครับตัวนี้แล้วก็มี บี ยี่สิบเจ็ด แบบบ่มีโครงกันอ้อยก็ได้นะครับต่อมาก็จะเป็นรุ่น L เอ่อ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ พี่น้องระบบเกียร์ไฮดรอลิกเซเทิลดาวว่าแพงพี่น้องนะครับหาหกหมื่นเอาไปใส่เลยครับผมลูกค้าเก่าก็ว่าอีกเที่ยนึงลดหลั่นตามลำดับเด้อพี่น้องเด้อลูกค้าเก่าส่วนดอกเบี้ยคือเก่าครับผมสรุปแล้วก็คือบ่มีหยังแตกต่างหลายนะครับเนาะนะครับยังใช้โปรปีที่แล้วอยู่นะครับส่วนมากใกล้เคียงกันปรับปรุงในเล็กน้อยพี่น้องตัวนี้เป็น เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับเด้อรุ่นใหญ่พี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดนาไร่อ้อยนะครับที่ตัดอ้อยเข้าลานนะครับเข้าโรงงานแล้วแล้วก็อยากไถฟื้นใหม่นะครับเอารุ่นนี้ไปใช้พี่น้องราคาบ่แพงนะครับล้านกว่าบาทพี่น้องเนาะเฮ็ดอ้อย สองสาม ปีก็น่าจะวิดนะครับ นะครับ ความงามของเพิ่น คีบอ้อยนะครับเด้อคีบอ้อยตัวใหม่นี่จะเป็นรุ่น แอล ห้าสองสองแปดเด้อพี่น้อง แต่ก่อนคีบอ้อยมันจะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ปัจจุบันนี้จะเป็น แอล ห้าสองสองแปด นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สี่ พี่น้องสอบถามได้เลยนะครับ ราคาเก้าแสนกว่าบาทพี่น้องนะครับเหมาะแก่การคีบอ้อยโดยตรงเลยพี่น้องเด้อนี่ครับรุ่นโฉมใหม่ แอล ห้าสองสองแปด สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยเฮานะครับ เขามาเมืองมาแย่งในรถดาวสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรพี่น้องครับนี่นะครับ ซื้อที่เดียวครบจบก็ได้นะครับ พี่น้องเพราะว่ารถ แอล ห้าสองสองแปด มีใบดันอยู่แล้วนะครับเนาะเฮาก็ซื้อซื้อผานไปใส่รถตรีไปใส่เฮ็ดไร่นาได้ครับดาดินก็ได้แล้วก็คีบอ้อยก็ได้นะครับ ซื้อทีเดียวครบจบก็ได้ครับอ่าลงทุนเทีเดียวได้หมดทั้งคีบอ้อยทั้งหยังก็จะเป็นรุ่น ตัวนี้จะเป็น เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ตัวนี้มีเทอร์โบด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เอ็ม แปดแปด นะครับตัวนี้สังเกตเมื่อ เอ็ม เจ็ดห้า นะครับ เอ็ม เจ็ดห้า กับ เอ็ม แปดแปด นี้ไส้จะพอๆกันแต่แตกต่างกันที่มีเทอร์โบบ่มีเทอร์โบแล้วก็ความแรงนะครับแรงม้านี่แตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเซลเกมนี้พาย่างมันไปเลยครับตัว เอ็ม ยู สี่เก้า ตัวนี้ก็มาแรงนะพี่น้องเนาะราคาถูกมากๆเลยนะครับนี่ดาว สามหมื่น สี่หมื่น บาทนะครับลดโปรโมชั่นแล้วสิทธิพิเศษได้คือเก่าอันนี้เพิ่นจองนะครับ ลูกค้ามาจากอำเภออู้อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับเนี่ยตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะเพิ่นน่าจะจองทางไลน์นะครับ สินค้าใหม่เลยนะครับนี่อันนี้เป็น แอล ห้าสองสองแปด ตู้แอร์นะครับผมนี่ แอล ห้าสองสองแปด ตู้แอร์นะครับพี่น้องราคาเก้าแสนกว่าบาทนะครับนะพี่น้องสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับพี่น้องครับสอบถามได้เลยนะครับผมก็เป็น บี ยี่สิบสี่ บี ยี่สิบเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับอ่าเอาไปแก้เขาจะเอิ้นได้แก้ในสวนยางสวนปาล์มนะครับนี่ใส่สลีหลังมันเหมาะรถเล็กนะพี่น้องเนาะเขางานได้ บี ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวเอ่อทวงหน้าให้นะครับเนาะห้าก้อนนะครับฟรีไปกับรถเลยนะครับผมครับผมจะประมาณนี้นะครับนะครับอันนี้เซลเกมขอไล่สดรถมือหนึ่งนะครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องเฮาได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆนะพี่น้องเนาะนะครับ ครับตอนนี้อยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงอยู่นะครับผมผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งรถรุ่นใหญ่รุ่น M แล้วก็คีบอ้อยนะครับผม ก็โปรโมชั่นต่างๆอ่ะบ่แตกต่างกับปีที่แล้วนะครับรุ่น L ยังฟรีดาวน์ได้อยู่นะครับอย่าลืมนะครับฟรีดาวน์ได้อยู่นะครับ ก็รถที่เขาจอดไว้ได้นี่นะครับเป็นรถเพิ่งมาปีนี้นะครับเดือนอ่า มกราเฮานะครับกับปลาย ปลายปลายธันวาเมื่อกี้เฮาเอามาเฮาย้านรถบ่พอ ให้ลูกค้าแต่ว่านี้ก็ <laughs> เริ่มมาหลายเรื่อยนะครับมื้อเช้าก็มาหลายเที่ยวเริ่มแต่วันที่ห้ามาตลอดทุกมื้อนะครับเนาะปีใหม่พี่น้องเฮาช่วงที่เฮา เอาออกให้หมดแล้วพี่น้องเนาะก็สิเข้ามาเสริมใหม่นะครับ ท่านใดมาก็ได้รถใหม่แน่นอนนะครับเนาะ นะครับเซลเกมสิไลฟ์สดผมสิไลฟ์สดหลายๆช่องทางพี่น้องสามารถเข้าไปติดตามในช่องทางของเพจคูโบต้าบ้านดุงได้ทุกเพจนะพี่น้องเด้อ ว่าสิเป็นทุกช่องช่องทางนะครับหรือว่ามาทาง YouTube นี่ก็ได้ นะครับ ทาง YouTube เฮานี่ก็พิมพ์เข้าไปเข้ามาคูโบต้าบ้านดุงมือสองก็จะเห็นผมไลฟ์สดหรือ อ่าทีมงานเพิ่น โพสต์หลายๆคลิปอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะครับเนาะโทรเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือท่านใดจะโทรหาเซลเกมโดยตรงกับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่เบอร์เก่าเบอร์เดิมเบอร์คำเบอร์คุณคือเก่านะครับสู้ต่อไปพี่น้องนะครับปีนี้ผมบอกเลยว่าพืชผลทางการเกษตร ได้ผลผลิตดีนะครับเพราะว่าสิเป็นข้าวกับราคาแพง ข้าวราคาแพงมันก็ราคาโอเค อ้อยก็ไปเรื่อยพี่น้องเนาะเพราะว่ามันงามพี่นี่ <laughs> หน้าฝนดีน้ำดีครับมันงามเดี๋ยวเที่ยวเกมที่พาไปเมืองไปเรื่อยครับผม เอาอย่าลืมนะครับคีบอ้อยนะครับด่วนเลยนะครับผมมือหนึ่งมือสองมีนะครับคีบอ้อย ท่านที่สนใจมือสองก็ได้นะครับ พาพี่น้องเลาะลงไปเลยครับรถห้องมันหลายนะครับ สิพายางในบริเวณโซนรถมือหนึ่งเพราะว่า เอฟ ซี มันโทรมาถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมรุ่น L นะครับได้เหมือนเดิมอยู่นะครับเด้อนะครับ ยังได้เหมือนเดิมอยู่นะครับ ไปพี่น้อง ผมพาเมืองมือสองนะครับด้านหน้าเฮา อันนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งหมดนะครับที่อยู่โซนนี้เราจะจอดไว้ให้ลูกค้า นะครับส่งให้ลูกค้าเลยมือหนึ่ง นะครับสินค้ามีเยอะแยะเด้อพี่น้องเด้อนะครับบ่ต้องย้านหมดบาดนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถมือสอง เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ราคา หกแสน ถึง เจ็ดแสน ประมาณนี้พี่น้องดาว สี่หมื่น ห้าหมื่น วานไปนะพี่น้องเนาะ ตัวรุ่น เอ็ม ยู นี่ถูกไว้ถึงมากมากเลยพี่น้องเนาะดาว สองสามหมื่น ก็มีนะครับบางคัน นี่ครับเขาจะมาจอดไว้ให้ลูกค้าจังซี่แหละนะครับมาเรียกเลย เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับหรือรุ่น L แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ พี่น้องสามารถมาเมืองนี้ก็ได้นะครับผม อ่าไม่ต้องลงไปไกล นี่ครับ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะครับ เอาจังไดกะมาเมืองนะครับเด้อสอบถามได้นะครับ ดาวบ่กี่บาทพี่น้อง สองหมื่น สามหมื่น วานไปนะพี่น้องเนาะแล้วแต่เฮาเสียอุปกรณ์ตัวใดแน่นะครับ มีรถใบดันดินผ่านมือสองรถดีมือสองบอกอันนี้เป็นรถสินค้ามาใหม่นะครับเนี่ยเพิ่งมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม เจ็ดห้า นี่ฮะ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นี่ครับครับราคาบ่แพงนะพี่น้องเนอะประมาณล้านสามกว่าๆอันนี้ เอ็ม เจ็ดห้า กันตัวนี้เป็นคีบอ้อยนะครับคีบอ้อยเข้ามาอีกคันหนึ่งที่ผมบอกนะครับ นี่เพิ่งเข้ามาจากโรงงานพี่น้องยังพันได้เก็บเลย <laughs> แอล ห้าสองสองแปด นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจเช็คลอกลงลอกไล่นี่ครับอุปกรณ์ไม้กุ๊บไม้กิ๊กนะครับจากโรงงานนะครับนี่จัดไปครับพี่น้องครับมื้อนี้เซลเกมผ้าชมผ้าเลาะอันนี้เป็นมือสองนะครับ แอล ห้าสิบ ครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด พี พี่น้องโซนนี้นะครับเราสามารถมาเรียกได้เลยนะครับราคาห้าแสนขึ้นพี่น้องคันซื้อสดต่อรองได้ครับ สี่แสนเก้า สี่แสนแปด ได้คันซื้อสดนะครับนี่เอาเซลเกมพาลุยพาเลาะโทรหาผมโดยตรงกันเลยนะครับเด้อเบอร์เซลเกมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่ได้ครับผมที่พยายามไลฟ์สดทุกมือทุกมือนะครับ เอฟ ซี ที่ตามผมเรื่อยๆก็ได้นะครับสินค้าเขามีมากมายพี่น้องผมบรรยายด้วยภาพเลยนะครับเพราะว่าผมไลฟ์สดอยากให้พี่น้องเขาเห็นหลายๆนะครับเห็นภาพหลายๆเห็นสินค้าหลายๆพี่น้องเนาะรถขุดนี่ขายดีดีแล้วพี่น้องเด้อนี่นี่ครับออกไปแล้วสามคันนี่ครับมันติดสติกเกอร์ป้ายไปแล้วครับนี่นี่ครับอันนี้บุรีรัมย์นะครับนี่นะครับในจังหวัดบุรีรัมย์ตัวนี้เป็น เค เอ็กซ์ ศูนย์ สาม สาม นะครับราคาเงินสดอยู่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับบุรีรัมย์จองไปแล้วอันนี้เขาก็จองคือกันครับอันนี้หนองคายนะครับนี่นี่ครับหนองคายอืมนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นรถอ่า ยู ห้าห้า นะครับ ยู ห้าห้า ล้านหกแสนกว่าบาทเป็นน้อง ยู ห้าห้า นะครับนะครับเอาลุยไปพี่น้องโซนนี้ส่วนมากจะเป็นที่เพิ่นจองแล้วนะครับผมโซนนี้เป็นที่เพิ่นจองแล้วโซนนี้รอส่งเนาะพี่น้องเนาะติดป้ายติดป้ายไว้นะครับไปลุยนะครับชมไปหลายๆช่วงพี่น้อง เอามือสองนะครับ รุ่น L นะครับนี่ร้านเฮาตรวจเช็คสภาพเครื่องยนต์เก็บสีรายละเอียดให้นะครับ ครับพี่น้องตอนนี้อยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงอยู่นะครับ ผมพาพี่พาน้องเฮามาเมืองรถมังล่า พี่น้องสนใจในติดตามในเพจคูโบต้าบ้านดุงมือสองเฮานะครับ ไปเรื่อย คอมเมนต์ทักหาโทรหาสอบถามได้เลยครับเด้อกับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุง มื้อนี้ผมบ่ได้สดยาวนะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดไปดุๆให้พี่น้องเห็นหลายๆมุมร้านเฮาใหญ่นะครับเนื้อที่ข้างหลังสิบกว่าไร่นะครับ แต่ว่าช่วงนี้แดดมันออกมาพี่น้องแล้วมันจ้ามันบ่เห็น ผมสิช่วงอ่าอากาศเย็นๆนะผมจะไลฟ์สดไปเรื่อยแล้วก็จะโพสต์นำเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนกระดิ่งต่างๆพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีนะครับเด้อร่ำรวยโชคหมานถูกหวยรวยเบอร์สุผู้สุคนครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ